ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับ พี่น้องประชาชนแล้วก็ เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน ทุกระดับตำแหน่งทุกระดับชั้น ผมอยากจะฝากถึงพี่น้องตำรวจก่อนนะครับว่าขณะนี้นับเป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะ ร่วมมือร่วมใจปฏิบัติหน้าที่กัน เพื่อดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธา ความไว้ใจให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าตำรวจเรามีความเป็นมิตร เป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วก็ถึงโอกาสที่เราควรจะทำเช่นนี้นะครับ ลำพังผมเองผมคง ทำงานคนเดียวไม่ได้คงต้องขอความร่วมมือจากเพื่อนตำรวจทุกคน ช่วยกันความรู้สึกนึกคิดที่มีอยู่อยากให้มีความคิดหันหน้าเข้าหาพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังนะครับในส่วนที่ผมอยากจะฝาก เนื่องในวันตำรวจถึงครอบครัวของตำรวจด้วยนะครับก็คือว่าเราได้หารือกับสมาคมแม่บ้านครับที่จะไปดูแลทุกสุขของครอบครัวตำรวจด้วย ไม่ว่าจะเป็นบุตรธิดาแล้วก็สามีภรรยา ความเป็นอยู่ของพวกท่านเป็นเรื่องที่ผู้บัญชาอย่างพวกเราต้องตระหนักและใส่ใจ อย่างมาก ที่ตำรวจทุกคนเสียสละมาทำงาน ไม่อดทนไม่เสียสละ ไม่อดกลั้นเนี่ยผมว่าเป็นตำรวจ ไม่ได้ครับแต่ ห่วงเวลาที่ท่านต้องเสียสละเนี่ยชีวิตครอบครัวจะหายไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่ผมจะฝากถึงครอบครัวตำรวจว่าเราจะดูโครงการหรือวิธีการที่จะทำให้พวกท่านมีความสุขเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ถึงแม้ว่าท่านจะ เกษียณหรือพ้นหน้าที่ราชการไปแล้วเนี่ย เราอาจจะไปเยี่ยมเยียนท่านไปดูแลท่าน ยิ่งเป็นครอบครัวที่มีบุตรหลานซึ่งเป็นเด็กพิเศษครับ เราควรจะต้อง ไปดูอย่างยิ่งเลย นะฮะ อันนี้ผมอยากจะฝากถึง ครอบครัวตำรวจด้วยว่าเราจะ ให้ความสำคัญและลงไปดู และหาวิธีการที่จะ ดูแลพวกท่านอย่างดีครับ